ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ค้อนเบื้องต้นนะครับ ก็มันก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 session ด้วยกัน โดย session 2 session แรกเนี่ยจะเกี่ยวกับ Elytra ส่วน session สุดท้าย ซึ่งผมจะเอามาพูดก่อนก็คือ SMP เนื่องจากมันไม่มี Elytra ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่ง session ที่ไม่มี Elytra ใช้เนี่ย มันก็จะเป็นการที่เราใช้ดาบบวกกับค้อนเท่านั้นนะครับ ซึ่งใน session นี้เนี่ยเราจะใช้ค้อนเป็น Enchantment Bleed นะครับ เพราะว่ามันจะเจาะตีทะลุเกราะของศัตรูได้ มากถึง60%เลยนะครับ ถ้าเราใช้ดาบปกติตีเนี่ย บอทใช้เป็น Protect 4 เกือบทั้งตัวครับ ยกเว้น กางเกง ก็จะตีเข้าทีละหัวใจครึ่งนะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็น Bleed ตีเนี่ย สังเกตว่ามันจะ cooldown ช้าหน่อย แต่ว่าตีเข้า2หัวใจนะครับ แต่พอเราใช้เทคนิคนี้เนี่ย เทคนิคที่ผมจะสอนต่อไปเนี่ย มันก็จะตีเข้าค่อนข้างที่จะแรง ก็คือ 2.5 หัวใจ โดยการที่เราใช้ดาบก่อนนะครับ มันหลักการก็คือมันจะใช้ base damage ของดาบก็คือ8 damage นะครับ แล้วมันก็จะตีเป็น enchant ของ Bleed ก็คือใช้ enchant กับ durability ของ Mace นะครับ ก็คือเราตีไปปุ๊บ ในวินาทีที่เราตีเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นค้อนทันทีนะครับ ก็คือตีก่อนแล้วค่อยสลับเป็นค้อนนะครับ มันก็จะติดนะครับ ซึ่งเทคนิคเนี่ยมันค่อนข้างโกงเลยครับ เดี๋ยวผมลองใส่เต็ง ผมใส่เป็น strength 2มานะครับ เลือด จากลองรีเลือดก่อนนะ นี่ครับ เลือดจากเต็ม เหลือเลือดครึ่งหลอด คือถือว่าค่อนข้างแรงเลยครับ ก็จะมีเทคนิคประมาณนี้ กับอีกเทคนิคหนึ่งก็คือ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็คือการที่ ทำให้ ไอ เราสามารถพังโล่ของศัตรูได้นะครับ ซึ่งเทคนิคนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโกง แต่ว่าค่อนข้างเล็งยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้การฝึกค่อนข้างบ่อย ก็วิธีทำนะครับ ก็คือให้ใช้ ปินชาร์จขึ้นไป แต่ว่าต้องใช้เป็น protection นะครับ ถ้าใช้เป็น blast protection มันจะไม่ขึ้น ก็คือให้เราคลิกแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือใช้โล่คลิกเสร็จ เอ้ยใช้ขวานคลิกเสร็จแล้วก็ ใช้อันที่มี density หรือ beat ก็ได้ครับ คลิกไป แต่แนะนำให้มี wind burst ก็ถ้าทำติดนะครับ มันก็จะเด้งเราขึ้นไป แต่ว่า ผมยังทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นโหมด SMP ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เทคนิคก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใน session แรก ต่อมาก็จะเป็น session ที่2นะครับ ซึ่งเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นโหมดของ Mace PVP โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งใน session นี้เนี่ย เราจะใช้เป็น Protect เต็มตัวทั้งหมดเลยครับ แล้วก็จะใช้เป็นค้อน2อัน แบบนี้เลยครับ ตามแบบนี้ก็จะมี Breach ที่ไม่มี Wind Burst กับ Density 5 ที่มี Wind Burst 1 ซึ่งในโหมดนี้เนี่ย ส่วนมากจะโฟกัสไปการที่ถ้าอยู่ตรงพื้น ก็จะใช้เป็น Breach นะครับ ในการสู้กัน ซึ่ง <coughs> การที่เราใช้เป็น Breach เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถตีศัตรูได้ค่อนข้างแรงนะครับ แบบนี้ ก็ทำให้โทเทมแตกได้เลย แล้วก็การที่ใช้เป็น Wind Burst นะครับ ทำให้ตอนเรากระโดดขึ้นไปเนี่ย มันจะทำ damage ได้ค่อนข้างแรงนะ <coughs> ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำความรู้จักก่อนเลยก็คือ Elytra นะครับ ซึ่งในโหมดนี้เนี่ย เราจะต้องใช้ Elytra คู่กับ Wind Burst บ่อย เอ้ย Wind Charge บ่อยนะครับ เพราะว่าในโหมดนี้เนี่ย เขาจะไม่มี Firework มาให้เรานะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่เขาจะใช้ Test Tier ใน ทั่วโลกเลยนะครับ ก็คือใน Tier List แบบ Official เขาจะใช้เป็นโหมดนี้กันนะครับ ซึ่งเทคนิคหลักๆก็จะมีเป็น Elytra นะครับ กระโดดลงไปให้อยู่ในโหมดบินแบบนี้ แล้วพอชิดพื้นมากๆเนี่ย ให้หันหน้าลง แล้วก็ปา Wind Charge นะครับ เพื่อที่เราจะ boost ตัวเองขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็ <coughs> เทคนิคเนี้ยเนี่ย เราจะสามารถใช้คู่กับเทคนิคนี้ได้นะครับ ก็คือปา Ender Pearl เสร็จปุ๊บ แล้วก็ปา Wind Charge ขึ้นไป มันจะทำให้เรา ขึ้นไปสูงประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้คู่กันเนี่ย มันก็จะมาสูงประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถ one shot ผู้เล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าเทคนิคนี้เนี่ย ทำให้ค้อน damage ประมาณแบบ60 ประมาณนี้ แล้วก็เทคนิคต่อไปก็คือ <coughs> เทคนิคการทำลายโล่ก็เหมือนกับ SMP นั่นแหละครับ แต่ว่าเราแค่แบบ พอเราขึ้นมาสูงขนาดนี้ใช่ไหมเราก็จะบินเร็วเราต้อง slow ลงมานิดนึง แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราอยู่ในโหมด Elytra เนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ค้อนได้นะครับ เพราะว่าค้อนเรามันจะไม่มี damage เขาปรับให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามัน โกงเกิน มันจะมีสักเวอร์ชันหนึ่งอยู่ที่มันเคยใช้ได้ แต่ว่าตอนนี้คือเขาปรับให้เป็นแบบนี้ครับ ส่วนต่อมานะครับ ผมก็คือ jump boost นะครับ ซึ่ง potion jump boost เนี่ย มันจะทำให้เราแบบกระโดดสูงพอดีในการที่เราจะใช้ค้อนได้นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเล็งยากหน่อยนิดนึง ก็ต้องใช้การฝึกบ่อยๆหน่อย ซึ่ง jump boost เนี่ย มันจะช่วยให้เรา wind charge ได้สูงขึ้นนะครับ หากเรา wind charge ขึ้นไปแบบนี้ มันก็จะ ใช้ค้อนได้แรงขึ้น แล้วก็ ถ้าใช้ Elytra ก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือ Elytra ค้อน แล้วก็ <coughs> Wind Burst 3 ประมาณนี้ครับ ซึ่ง เทคนิคนี้เนี่ย ก็คือเทคนิคที่ ใช้ได้ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพที่สุด ถ้าหากไม่มีอะไรแบนเลย นะครับ หรือไม่ก็เป็นแบบ game mode แบบ vanilla PVP ก็คือเป็นคริสตัลนั่นแหละ ก็ มันจะค่อนข้างที่จะโกงนะครับ เทคนิคนี้ ซึ่ง เทคนิคนี้เนี่ย ผมใช้เวลากว่าจะฝึกทำห้องได้ขนาดนี้ก็ประมาณแบบ 2-3 วัน ก็เทคนิคนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าใช้ <clears throat> protection ถ้าศัตรูใช้ protection เหมือนกันเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าศัตรู โดนตีแล้วมันจะกระเด็นค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าศัตรูใช้ <clears throat> blast protection เนี่ย มันจะทำให้ เรา สามารถคอมโบต่อได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเราใช้ enchant ประมาณนี้เราก็จะคอมโบได้ครับ ซึ่งวิธีทำก็คือ เรา Elytra มาอยู่ในช่องที่ถนัด <coughs> พุด้วยนะครับ ผมแนะนำถ้าเป็นมือใหม่ใช้พุ duration 3 นะครับ ก็คือวิธีครับก็คือใช้ gunpowder 3 อันตรงนี้แล้วก็กระดาษ 1 อันตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เรา บินได้นานขึ้นนะครับ ต่างจากพุ duration 1 ก็คือมันจะง่ายขึ้นนะครับ ก็วิธีทำก็ ใช้ปีกบินขึ้นไปเสร็จปุ๊บถอดกลางอากาศ เราจะเลือกทิศทางได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ปุ๊บถอดแล้วก็ใส่ปีกใหม่ แล้วเราก็เปิดบินใหม่ จะช่วยให้เราเลือกทิศทางกลางอากาศได้นะครับ <coughs> ก็ พอเราเลือกทิศทางได้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถพุ่งไป แล้วพอใกล้เนี่ย เราก็จะเอา ถอดปีกออกเปลี่ยนเป็นเสื้อแทนนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในโหมดบินเนี่ย มันก็จะตีไม่ได้ เราสามารถทำจากไกลแค่ไหนก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ
อ่า ไม่ปลายายพร้อมเลยวะ เฮ้ยตีโดนมึงเฉย
ไม่กลัวตีโดน โอ้ shoot
โดนว่ะมัน damage ไม่เข้าเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปิง เฮ้ย
โรส
เฮ้ยไม่โดน
แบบนี้ต้องเปิดโหมดล็อกอิน
โปรแม่งคลัชโอ้ย หนีหนีหนี เออกำแพงแล้วบินลงมา โอ้ ชิต
อย่าลืม
หรอ
อือฮึ ต้องเปลี่ยนเป็น
ชิต
ต้องเปลี่ยนเป็นเสื้อก่อน
กูเพิ่งรู้เนี่ย